เอาละครับ สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับช่อง FAIR TECH นะครับ วันนี้อยู่ในเกม MotoGP ยี่สิบ นะครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำเกี่ยวกับโหมดออนไลน์ Multiplayer นะครับ ซึ่งมีหลาย ๆ คนที่ยังงงอยู่แล้วก็ถามผมเข้ามานะครับ แต่ว่าจริง ๆ มันไม่ยากหรอก วันนี้เรามาดูไปพร้อมกันเลยว่าเราจะตั้งค่าห้องยังไง แล้วก็เข้าเล่นยังไงนะครับ เข้าไปที่มุมบนขวาสุดครับ Multiplayer นะ โอเค เราจะเจอกับ สี่ ช่องนะครับ ช่องแรกเนี่ยก็คือ Lobby List นะครับ ซึ่งไอช่องเนี้ยมันจะแสดงห้องของอ่า player คนอื่นที่เขาสร้างห้องไว้นะครับ ก็คือมันจะเป็นวิธีที่รวดเร็วที่สุดเลย ก็คือเราไม่ต้องสร้างห้องเอง เราไปจอยห้องคนอื่นเขาเล่นนะครับ แต่ว่าเราจะเจอกับ player คนอื่นด้วยนะ ก็ถ้าเกิดเราอยากเล่นกับเพื่อนเร็วๆ ก็ติ๊กเข้าห้องเดียวกันก็ได้นะครับ ก็คือมันจะเจอเพื่อนแหละ แต่ว่ามันอาจจะเจอคนอื่นด้วยนะครับ อันนี้เขาก็จะบอกเกี่ยวกับสถานะคร่าวๆของห้องนี้นะว่าห้องห้องนี้เป็นยังไงเดี๋ยวผมจะบอกทีละอย่างทีหลังเนาะ โอเค แต่ว่าจะบอกเกี่ยวกับห้องก่อนนะครับ Lobby name นะครับก็จะเป็นชื่อของห้อง lobby นะครับ ถ้าเกิดเราไม่ตั้งชื่อมันจะขึ้นเป็น lobby จี พี อย่างนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราตั้งแบบอ่าเป็นชื่อตี้ของเราก็ได้ เป็นชื่อเกี่ยวกับอะไร Thailand number one อินโดนีเซีย number one มาเลเซียอะไรเงี้ยเนาะอาจจะมีอย่างนั้นนะครับ แล้วก็ status นะครับ มันจะบอกว่าห้องนี้กำลังทำอะไรกันอยู่นะครับ ถ้าเกิดว่าแข่งเนี่ยมันจะขึ้นเป็น race เนาะ ถ้าเกิดว่ากำลัง qualify กันอยู่มันก็จะขึ้นเป็น qualify นะครับ ต่อมาแล้วคือคลาสนะครับ คลาสเนี่ย มันก็จะบอกเกี่ยวกับ รุ่นของรถในการแข่งขันว่าตอนนี้มันแข่งกันอยู่รุ่นไหนนะครับ ก็คืออันนี้ก็คือเป็นรุ่นของ MotoGP นะครับ เราต้องดูดีๆนะ บางทีมันขึ้นเป็น โมโต ทู โมโต ทรี หรือว่า ห้าร้อย อะไรเงี้ย บางทีเราไม่ถนัดนะครับ โอเค ต่อมาแล้วก็คือ track นะครับ อันนี้ไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่นะครับ มันจะโชว์เป็นอ่า track ที่เป็น track แรก ในห้องนี้ที่เริ่มทำการแข่งขันเนาะ อาจจะแบบบางทีแบบเราเขาเล่นไปหลายแมตช์กันแล้วเนี่ย มันก็จะไม่เปลี่ยนตาม อันนี้ผมไม่รู้ทำไมเหมือนกันว่าทำไมมันไม่เปลี่ยนนะครับ ต่อมาก็คือ weather นะครับ สภาพอากาศเนาะ อันนี้น่าจะเป็น clear นะครับ เพราะว่ามันขึ้นเป็นรูปพระอาทิตย์นะครับ เนาะ ก็ดูดีนะครับว่ามันเป็น rainy เป็นรูปฝน เป็นรูปอะไรเงี้ยหรือเปล่า บางทีเผื่อเราไม่ถนัดนะครับ แล้วก็ lap นะครับ เขาก็แสดงให้ดูว่าตอนนี้มันแข่งกันอยู่กี่ lap นะครับ อันนี้ก็คือสามทับสามน่าจะรอบสุดท้ายแหละนะครับ แล้วก็ qualify นะครับ ห้องนี้ไม่ได้เปิด qualify ไว้ก็จะขึ้นเป็น off นะครับ แล้วแต่นะว่า qualify มันสามารถปรับได้ว่าให้วิ่งกี่นาทีนะครับ แล้วก็ player นะครับ อันนี้ สิบทับสิบสอง นะครับ ห้องเนี่ยจุเต็มที่ สิบสอง คน แต่ว่าตอนนี้มี สิบ คนแล้วนะครับ แล้วก็ต่อมาเลยก็คือ ping นะครับ ping ก็จะบอกเกี่ยวกับระดับสัญญาณนะครับว่าอ่ามันดีหรือแย่ขนาดไหนเนาะ อันนี้ก็ขีดเดียวเลยนะครับ แต่ มันแล้วแต่นะว่าไอ้พวกเนี้ยไอ้ตัวบอกสถานะหน้าห้องเนี่ยมันอาจจะบั๊กนะครับ บางทีอาจจะบอกผิดบ้างถูกบ้างนะครับ ก็ให้เข้าไปกดดูแล้วก็เช็คนะครับ อันนี้เป็นห้อง Public เขาน่าจะแข่งกันอยู่ผมไม่เข้าไปกวนแล้วกันเนาะ โอเค ต่อมานะครับก็จะเป็นห้องที่เราจะสร้างกันนะครับ ซึ่งมันจะมีอยู่ สาม โหมดนะครับ ก็คือ create public match อันแรกเนี่ยนะครับ พอเราสร้างไปแล้วเนี่ย ห้องของเราเนี่ยมันจะไปโชว์ใน lobby list นะครับ เพราะว่าเราสร้างห้องเป็นอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะสถานะ สาธารณะ เออ นะครับ ก็มันจะขึ้นไปโชว์ด้วยนะครับ เราเล่นสักพักหนึ่งเนี่ย มันก็จะมี player คนอื่นมาเข้ามาเล่นด้วยเนาะ โอเค ต่อมาแล้วก็คือ create private match นะครับ private แน่นอนครับ มันก็คือเป็นส่วนตัวนะครับ เราจะสามารถเชิญเพื่อนผ่านทาง Steam นะครับ แล้วก็ให้เพื่อนเชิญเพื่อนต่อได้ ไม่จำเป็นต้องเพื่อนไม่จำเป็นต้องเป็นเพื่อนกันทุกคนนะครับ แต่ก็อ่ามันสามารถเชิญเชิญต่อๆกันได้นะครับ อันนี้ก็เป็นโหมดที่ผมเล่นบ่อยสุดเลย เพราะว่าเวลาเล่นเนี่ย ก็ไม่อยากให้คนอื่นเข้ามากวนเท่าไหร่นะครับ พอเป็นห้อง Public เนี่ยอาจจะมีการชนกันมีการกวนกัน แต่ก็ไม่ต้องไปซีเรียสมากนะ เพราะว่าเกมนี้มันไม่ได้เป็นเกมที่อ่ามีระบบเกี่ยวกับอ่าเลเวลหรือว่าระบบเกี่ยวกับเรื่องเงินอะไรเงี้ยเนาะ ก็คือชนมันก็ล้มหรืออะไรแค่นี้มันก็ชนะไปมันก็ไม่ได้อะไรนะครับ ก็คืออาจจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของศักดิ์ศรีอย่างเดียวแล้วมั้งเกมนี้นะครับ ต่อมาคืออ่า director นะครับ โหมด director ก็จะเป็นโหมดที่ค่อนข้างมีประโยชน์สำหรับการแข่งขันนะครับ คือเวลาเราเข้าไปในโหมดนี้มันก็จะมีให้เราเลือกนะครับว่าให้เป็น rider หรือว่าให้เป็น director นะครับ ถ้าเกิดเราเลือกเป็น director เนี่ย พอเริ่มการแข่งขันไปแล้วเนี่ย เราสามารถที่จะกดทำโทษหรือว่าเตือนนักแข่งหรือว่าอะไรเงี้ยได้นะครับ อย่างเช่นแบบมีนักแข่งเป็นไรเดอร์เนี่ยขี่หลุด track อะไรบ่อยๆนะครับ ก็จะเตือนได้กด warning ได้อะไรได้ หรือว่าถ้าเกิดมี player ที่ทำตัวไม่ดีไล่ชนนักแข่งคนอื่นนะครับ ก็จะสามารถกดธงดำแบบ black flag ให้ออกจากการแข่งขันได้นะครับ ซึ่งอันนี้มันก็ดีนะ ก็คือมันเป็นโหมดที่เอาไว้แข่งขันอะไรเงี้ยนะครับ แต่ว่ามันก็เป็นโหมดที่เอาไว้เล่นแกล้งกันได้ บางทีแบบเพื่อนเราแข่งอยู่ แต่ว่าเราแบบหมั่นไส้เพื่อนเราเราก็กดธงดำใส่ได้นะครับ ก็มันมีประโยชน์นะ แต่ก็เอาไว้เล่นกันขำๆก็ได้นะครับสำหรับโหมดนี้เนาะ โอเค ก็ความแตกต่างของแต่ละอันนะครับ อันนี้เป็นห้องสาธารณะนะครับ อันนี้เป็นห้องปิดนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นโหมด Director นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มสร้างห้องกันเลยนะครับ เข้ามานะครับก็จะมีอันแรกนะครับ lobby name นะครับ ก็คือตรงนี้เนี่ยเราจะตั้งชื่อห้องเป็นอะไรก็ได้นะครับนะ ต่อมาก็คือ track selection นะครับ ช่องที่สอง มันก็จะมีให้เราเลือกสองอย่างนะครับ ไอ้ตรงเนี้ยมันจะมีผลตอนที่เราเลือกสนามแข่งนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าเป็น voting เนี่ย มันจะให้ player ในห้องเนี่ยโหวตกันว่าจะไปเล่นที่ไหนนะครับ แต่ถ้าเกิดเราเลือกเป็นตัว lobby creator เนี่ย มันก็จะให้หัวห้องเนี่ยเป็นคนเลือกนะครับเนาะ อันนี้ก็ระบบประชาธิปไตยกับเผด็จการนะครับ แล้วก็คลาสเนี่ยก็จะมีปรับได้นะครับว่าเป็น MotoGP โมโต ทู โมโต ทรี ห้าร้อย สี่จังหวะ Moto E อะไรแล้วแต่นะครับ ต่อมาเลยคือในส่วนของการเปิด เอ ไอ นะครับ ตรงนี้เนี่ย มันก็มีเพิ่มขึ้นมาในเกมภาคนี้นะครับ น่าจะเป็นภาคแรกเลยที่มี เอ ไอ นะครับ ก็บางทีขี่เล่นกับเพื่อนแค่ สองสาม คนมันเหงา ก็เอา เอ ไอ เข้ามาขี่ได้ครับ บางทีไม่อยากแบบให้คนอื่นเข้ามาแต่แบบอย่างน้อยเป็น เอ ไอ วิ่งเฉยๆก็ได้นะครับ ก็เราสามารถเปิดได้แล้วก็เลือกระดับ ความยากมันได้นะครับ ว่าอยากให้มัน วิ่งกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ อันนี้ต่อมาเลยก็จะเป็นจำนวนรอบนะครับ ผมจะปรับไว้ ยี่สิบห้า นะครับ วิ่งกันประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ หกถึงเจ็ด รอบแล้วแต่สนามนะครับ บางรอบอาจจะเยอะบางรอบอาจจะน้อยนะครับ โอเค อ่า Race Qualify นะครับ ก็จะเป็น สิบ นาทีนะครับกำลังดี ห้า นาทีมันน้อยไปหน่อยนะครับ สิบ นาทีกำลังดี แล้วก็ตัวของ Weather นะครับ สภาพอากาศก็ผมจะปรับเป็น clear นะครับ วิ่งแบบสบายๆหน่อยแล้วแต่นะ อันนี้ก็เผื่อเอาไปเล่นกันก็ลองปรับเป็นอ่า cloudy นะครับ cloudy ก็คือฟ้าครึ้มนะครับ rainy ก็คือฝนตกหนัก wet ก็คือพื้นเปียกนะครับ random ก็คือสุ่มนะครับ แต่ว่าส่วนมากผมก็จะปรับเป็น clear นะครับ โอเค แล้วก็ balance performance นะครับ balance performance เนี่ยผมขออธิบายตามที่ผมเข้าใจนะครับ ก็คือรถเนี่ยมันจะประสิทธิภาพไม่เท่ากันนะครับ อย่างอ่ารถที่อ่าไม่ค่อยดีหน่อยอย่าง Aprilia มันก็จะวิ่งช้าใช่ไหม แต่พอเปิด balance performance เนี่ย มันก็จะทำให้ประสิทธิภาพรถเท่ากันนะครับ รถ Aprilia ก็อาจจะสามารถไล่แซงอ่ารถแบบ Honda Ducati ได้อะไรเงี้ยเนาะ ก็คืออันนี้มันอยู่ที่ฝีมือนักแข่งนะครับ ไอตัว balance เนี่ยน่าจะเป็นตัวที่ทำให้ประสิทธิภาพรถมันเท่ากัน อันนี้คือในความเข้าใจของผมนะ อันนี้ก็แนะนำว่าแล้วแต่นะครับว่าจะเปิดเป็นปิดก็ได้ เอ้ยจะเปิดหรือปิดก็ได้นะครับ โอเค ต่อมา Bike Damage นะครับ Bike Damage ก็จะมีเป็น off ก็คือชนไปเลยไม่เป็นไรนะครับ แล้วก็กราฟิก กราฟิกก็คือรถเนี่ย พอล้มหรือชนเนี่ย ปีกอาจจะหักรถอาจจะมีรอยถลอกอะไรเงี้ย แต่ว่าจะไม่มีผลเกี่ยวกับตัวรถนะครับ ก็คือรถสามารถขี่ได้ปกติ แต่คือรถแบบมี damage แค่แบบ ก็คือข้างนอกเฉยๆนะครับ รถอาจจะมีรอยแต่คือขี่ปกตินะครับ สำหรับกราฟิกเนาะ On เนี่ย ถ้าเกิดว่าชนปีกหักนะครับ เวลาเราขี่ทางตรงเนี่ย มันก็จะอ่ากินซ้ายกินขวานะครับ หรือว่าถ้าเกิดว่าชนหนักๆจริงๆเนี่ย รถอาจจะพังนะครับ พอรถพังเสร็จเราก็จะกลายเป็นคนดูนะครับ ต้อง retire ออกจากการแข่งขันในแมตช์นั้นไปนะครับ ก็แนะนำนะ ถ้าเกิดว่าขี่กันขำๆอาจจะมีล้มมีหลุดบ้างก็ปรับเป็น off หรือเป็นกราฟิกก็ได้นะครับ โอเค ต่อมาช่องนี้นะครับก็จะเป็น ในส่วนของน้ำมันและยางนะครับ ถ้าเกิดว่าวิ่งชิวๆไม่เสียอะไร อยากวิ่งดูเวลาตัวเองในแต่ละรอบนะก็ปรับเป็น off นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครอยาก ลับสมองประลองปัญญาหน่อยก็ลองอยากคำนวณน้ำมัน อยากคำนวณ เปอร์เซ็นต์ยางนะครับ ก็ลองปรับดูนะไอเนี่ย realistic กับระดับอันอีกอันนึงอะผมไม่มั่นใจว่ามันต่างกันยังไงนะครับ โอเค จริงๆแล้วเนี่ยสองช่องนี้ผมไม่อยากให้มีเลยนะครับ ก็คือในส่วนของ Physics Level นะครับ Physics Level เนี่ยมันจะอยู่ใน Riding Age ก็คือการตั้งค่าของตัวนักแข่งนะครับ ซึ่งอาจจะมี player ที่ใช้ในส่วนของฟิสิกส์ความสมจริงเนี่ยแตกต่างกัน บางคนใช้ Pro บางคนใช้ระดับกลางอะไรเงี้ยนะครับ บางคนใช้ normal นะครับ ซึ่งไอห้องเนี้ย เอ้ยไม่ใช่ห้องเนี้ย การสร้างห้องเนี่ยมันสามารถ fix ได้นะครับ ว่าให้เป็น Pro หรือให้เป็น normal หรือให้เป็น assist นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วผมว่าไม่น่ามีนะครับ อยากให้มันอิสระแบบอิสระเลยครับ ก็คือไม่ต้องให้มันปรับได้ดีกว่าเนาะ เพราะว่า player บางคนเขาก็ขี่ฟิสิกส์คนละแบบกันนะครับ ก็คือในการแข่งขันเนี่ยมันสามารถปรับ fix ได้นะครับ แต่ว่าส่วนมากเขาก็จะไม่ fix กันหรอกเนาะ อันนี้ก็เหมือนกันครับ transmission ก็คือในเรื่องของการเข้าเกียร์นะครับ ก็คือจะมีนักแข่งที่เข้าเกียร์เองนะครับ กับนักแข่งที่อาจจะใช้เกียร์เป็น semi pro ก็คือเกียร์เนี่ยเข้าเข้าอัตโนมัตินะครับ เข้าใจคำว่าเข้าเองไหมก็คือเข้าเองก็คือ player เป็นคนกดเข้าเกียร์เองนะครับ เข้าอัตโนมัติก็คืออ่าคอมเนี่ยคอมเนี่ยเป็นคนเข้าให้เนาะ ก็ อันนี้จริงก็คือปรับเป็นฟรีก็คือ แล้วแต่ว่าใครจะใช้แบบไหนก็ได้ตามการตั้งค่า Riding Age ของอตัว player เองนะครับ จริงๆมันไม่ควรปรับได้นะสองช่องนี้ คือมันควรจะปล่อยให้เป็นอิสระได้นะครับ ก็แนะนำว่าตรงนี้ไม่ควรไปยุ่งนะครับ ปรับเป็น Any กับ Free ไว้สำหรับตัว Physics แล้วก็อ่า Transmission นะครับ โอเค ต่อมาก็คือ Penalty นะครับ Penalty เนี่ยมันจะมี สอง ระดับนะครับ Tolerance นี่คือเป็นกฎเบานะครับ แล้วก็อีกอันนึงจะเป็นกฎหนัก เวลาเรารับสนามเนี่ย การบวกเวลาอะไรเงี้ยมันก็จะเยอะมากขึ้นนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเปลี่ยนเป็นกฎหนักเนาะ ก็ให้แนะนำว่าปรับเป็น Tolerance นี่แหละนะครับ โอเค แล้วก็ในส่วนของอันนี้นะครับ จะมี on กับ off ผมแนะนำว่าปรับเป็น on ไว้ ถ้าเกิดว่าเราปรับเป็น off เนี่ย มันจะเหมือนเราเคยเล่น จี ที เอ ป่ะ ก็คือมันจะเป็น passive mode นะครับ ซึ่งมันจะเป็นตัวใสๆวิ่งทะลุกันได้ ซึ่งมันไม่มันนะครับ ถ้าเกิดว่ามันทะลุกันได้นะซึ่งผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะ ก็คือถ้าเกิดว่าจะวิ่งให้มันทะลุกันได้ก็ไปเล่นในโหมดจับเวลาดีกว่านะครับ ในโหมดการแข่งขันนี่คือมันมันตรงที่ว่ามันได้เสียบได้แซงกันมีปะทะปะทะกันนิดหน่อยอะไรเงี้ยเนาะ ก็ให้ปรับเป็น on ไว้ คือถ้าเกิดว่าปรับเป็น off เนี่ยมันไม่ชนกันนะครับ แต่ว่ามันก็จะหมดสนุกไปด้วยนะ อันนี้ผมคิดว่านะครับ ก็ปรับเนี่ย อันหลังๆเนี่ย เราแทบไม่ต้องไปยุ่งเลยฮะ ก็คือตั้งแต่นี้ลงมา ก็คือน้ำมันกับยางนะครับ อันนี้แล้วแต่นะ เผื่อเล่นสนุกๆก็ปรับได้นะครับ ตั้งแต่นี้ดีกว่า ตั้งแต่ไอตัวฟิสิกส์นะครับ อ่า transmission นะครับ penalty ก็คืออันท้ายสุดเนี่ยปรับเป็นตามผมเลยนะครับ ก็คือให้อิสระกับอ่าทางนักแข่งหน่อยเนาะ แล้วก็อันนี้ก็คือผมว่า off ไม่มัน มันวิ่งทะลุกันได้ แล้วก็อันนี้มันเป็นกฎเบาดีกว่าเนาะ บางทีอาจจะแบบมีเหยียบฉลับพื้นยางนิดนึงแบบมันติดเวลาเยอะฮะ ก็คืออันนี้ดีกว่านะครับ อันสี่อันท้ายสุดเนี่ยปรับเป็นตามผมเลยนะครับ ก็คือเป็นอันเดิมๆเนาะ เดิมๆมันมาเป็นอย่างเงี้ยนะครับ ที่เหลือก็ลองดูนะครับ Bike Damage Bike Damage ไม่ค่อยนะ Bike Damage ส่วนมากผมจะปรับอยู่แค่นั้นแหละนะครับ Balance Performance ก็แล้วแต่นะว่าจะเป็น off หรือ on นะครับ นะประมาณนี้นะครับสำหรับการตั้งค่าห้องนะครับ แต่ละห้องเหมือนกัน แต่ว่ามันจะแตกต่างกันตรงที่ โหมดของห้องนะครับ การตั้งค่าห้องเหมือนกันหมดเลยนะครับ ตัว Public ก็คือมันจะไปโชว์ใน Lobby List ด้วยนะครับ ถ้าเกิดเราสร้างห้อง Public นะครับ ตัว Director เนี่ย มันก็จะมีโหมดที่ทำให้คนเนี่ยเข้าไปคุมได้นะครับ ว่าแบบอยากกำหนดโทษอยากกำหนดอะไรเงี้ยเนาะ แต่ถ้าเกิดว่าจะเล่นกันเฉยๆ ไม่อยากแบบ Director ไม่อยากมีคนดูไม่ต้องมีคนคุม ไม่ต้องมีคนมากดลงโทษอะไรเงี้ยก็เป็น private ถ้าเกิดอยากเล่นกับเพื่อนเฉยๆนะครับ เกมนี้เนี่ยมันจะเชิญเพื่อนออนไลน์ผ่านระบบ Steam นะครับ ก็เชิญพอกดเชิญเพื่อนเนี่ยกด invite เพื่อนไปเนี่ยมันก็จะไปอยู่ในกล่องข้อความนะครับ แล้วเพื่อนก็กดอ่าเข้าห้องผ่านทางกล่องข้อความมันก็จะโหลดเข้ามานะครับ โอเค เดี๋ยวผมลองสร้างห้องให้ดูแล้วกันนะครับ ไหนๆก็บอกแล้วเนาะ อันนี้ผมจะไม่ไม่ได้มาเล่นหรอกเพราะว่าวันนี้ผมไม่ได้มี <laughs> เพื่อนมาด้วยนะครับ น้องผมเขาไม่อยู่ แล้วก็เขาไม่มีใครเล่นเวลานี้เลยนะครับ เนี่ยอ่าเริ่มมานะครับ เราก็เลือกรถเลือกอะไรเนาะ ในโหมดออนไลน์เนี่ยเราจะสามารถปรับเป็นรถที่ ตอนเขาเรียกว่าอะไรนะ Winter Test ได้นะครับ ก็คือเป็นรถที่ไม่มีลายนะครับ เป็นรถที่เป็นรถคาร์บอนนะครับ เป็นรถที่มีแปะลายนิดหน่อยเนาะ โอเค ปรับได้นะครับ อะไรได้เนาะ Riding Aid นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่นะว่า ใครจะเป็นยังไงนะครับ ไอตัวอิเล็กทรอนิกส์ปรับเป็น Assist ไว้นะครับ เผื่อบางทีเนี่ย เราไปเล่นรถ ห้าร้อยซีซี นะครับ หรือว่าไปเล่นรถที่มันไม่มี traction อะไรเงี้ย พอมันไม่มี traction มันจะขี่ยากนะครับ ก็คือปรับเป็น assist ไว้นะครับ ถ้าปรับเป็นเรียวเลยเนี่ย คือไปขี่ ห้าร้อย เนี่ยไม่มี traction เนี่ยมันขี่ยากมากนะครับ ที่เหลือก็ แล้วแต่นะ เนี่ยผมขี่เกียร์ semi นะครับ แต่ว่าผม change เกียร์เองนะ เออ จริงๆจะเข้าจะจะเข้าเกียร์เองก็ได้นะ แบบเข้าแบบ อ่าได้มือแต่ว่าแบบ ผมว่าไอ semi ผมว่าเร็วกว่านะครับ คือมันไม่จะได้ไม่ต้องเสียสมาธิกับการเนี่ย แต่ว่าบางคนก็ไม่ชอบนะ เข้าเกียร์อัตโนมัติเนี่ย โอเค ประมาณนี้นะครับ แล้วกดเชิญตอนนี้คือ ไม่น่าจะมีใคร ที่จะเป็นคนเล่นนะครับ แต่ว่ากดเชิญเพื่อนไปมันคือมันเชิญเพื่อนในออนไลน์ได้นะ แต่ถ้าเกิดว่าคนไม่มีเกมก็เข้าไม่ได้นะ เออ ก็กด เอ แอล ที แล้วก็เลือกเพื่อนเข้ามานะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็กด ready ถ้าเกิดพอ ready พร้อมกันหมดมันก็อ่าเข้าไปในห้องการแข่งขันนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับการมาเล่นนะครับไอการมาสอนตั้งค่าห้องนะครับ MotoGP เนาะ วันนี้ไม่ได้มาเล่นนะครับ เอาละครับ อันนี้ก็ <laughs> คิดว่าไม่น่างงกันนะ ผมอธิบายเร็วไปนิดนึงนะครับ วันนี้ก็ ขอให้ทุกคนอ่าไปลองดูแล้วกันนะครับสำหรับการตั้งค่าห้องสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับ วันนี้ก็มาแนะนำเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ ไปแล้ว